NEXTO นวัตกรรมแห่งวงการบัญชี ซอฟต์แวร์เดียวที่เชื่อมต่อสำนักงานบัญชีได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด วันนี้เรามาทำงานกันแบบ 2 จอให้ดูนะคะ โดยจอด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการทำงานผ่าน NEXTO Mobile ค่ะ เราจะเปิดเป็นใบกำกับภาษีขายสดให้ดูกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝั่งหน้าบ้านในการออกใบกำกับภาษีค่ะ กลับมาที่ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นโปรแกรมบัญชีหลังบ้านของเรา คลิกไปที่เมนูเดียวกันค่ะ นั่นก็คือใบกำกับภาษีขายสด ใบกำกับภาษีที่เราเปิดที่ NEXTO Mobile หน้าบ้านเมื่อสักครู่นี้ ก็จะมาแสดงอยู่ที่นี่ทันทีเลยค่ะ โดยรายละเอียดนะคะจะตรงกับที่หน้าบ้านคีย์มาทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียกดู voucher กันค่ะ เพื่อดูวิธีการบันทึกบัญชี และในคลิปก่อนหน้านะคะ ที่เรามีการคีย์ค่าใช้จ่ายตัวค่าเช่าเข้ามาจาก NEXTO Mobile ค่ะ ก็จะมาแสดงที่ NEXTO Accounting ตัวหลังบ้านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียกดูรายงานภาษีภงด3กันค่ะ ซึ่งหน้าตาของตัวรายงานภาษีภงด3นี้นะคะ ก็จะเหมือนกับที่เราเรียกดูเมื่อสักครู่นี้เลยที่ NEXTO Mobile ค่ะ NEXTO Accounting โปรแกรมหลังบ้านก็เรียกดูได้เช่นเดียวกันค่ะ NEXTO Accounting รองรับการยื่นภาษีแบบ e-filing ค่ะ วิธีการก็คือที่เมนูนะคะ ก็ให้เลือกเป็นเมนูที่สำหรับยื่นผ่านเน็ตค่ะ ตัวรายงานที่ Request มานี้นะคะ สามารถนำไปยื่นภาษีผ่านระบบ RD Prep ได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเรียกดูงบกำไรขาดทุนเปรียบเทียบรายเดือนกันค่ะ NEXTO นวัตกรรมแห่งวงการบัญชี ซอฟต์แวร์เดียวที่เชื่อมต่อสำนักงานบัญชีได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด